นูนเยส กักโป โจต้า ซาล่า ใครจบสกอร์คมมากกว่ากัน ในสโมสรลิเวอร์พูล สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเฮียอีกครั้งนะครับ ในช่องเฮียอวยนะครับอ่าใครเข้ามาแล้วก็ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วกันนะฮะ วันนี้เฮียก็จะเข้ามาพูดถึง กองหน้าของเรานะครับนะในบรรดาแนวรุกของเราเนี่ย ทั้ง ดาร์วินนูนเยส กักโป โจต้า โซซาร่านะว่าใครจะจบสกอร์ได้คมกว่ากัน และใครที่เหมาะที่จะมาเล่นในตำแหน่ง กองหน้าตัวเป้านะครับ ส่วนหลุยส์ดีอาร์ตนะครับเฮียก็มองว่ายังเป็นปีกนะครับ ยังไม่ใช่ทางด้านกองหน้าที่จะมาเป็นกองหน้าตัวเป้าซะทีเดียว แล้วก็อีกคนหนึ่งเจ้าหนูเบนโดนะครับ ดาวรุ่งของเรานะครับ ที่อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นนะฮะก็ต้องรอต้องรอการพัฒนานะครับขึ้นมาอีกนะครับ ทุกอย่างก็น่าจะดูดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าต้องรอประสบการณ์ให้มากกว่านี้สักหน่อยนะฮะอ่าวันที่จะเริ่มกันก็ขอฝากไว้เลยนะครับนะช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูเลยดีกว่านะครับว่า ตามสถิติแล้วก็ความคิดเห็นของเฮียนะครับ ว่าใครที่เหมาะที่จะเป็นกองหน้า ตัวเป้าแล้วก็เป็นตัวความหวังของเรานะครับนะเริ่มต้นที่เจ้าหนูดาวินนูนเยสจริงๆก็ไม่เจ้าหนูแล้วล่ะอายุ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ เป็นกองหน้าชาวอุรุกวัยนะครับ ก็เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะฮะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ได้ทั้งทางด้านซ้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นนักเตะที่มีทักษะดีความเร็วมี แล้วก็มีการยิงที่ เฉียบคมนะครับ เฉพาะตอนที่อยู่เบนฟิก้านะแต่ว่า ตอนย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลใหม่ๆนะครับ ก็เหมือนจะว่าจะดีนะครับ เพราะว่าเล่นให้กับเบนฟิก้าเนี่ย ทางนูนเยสเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างสะเดี่ยวจริงๆนะครับ ก็เลยไปซื้อเข้ามานะแล้วก็เอามาอยู่กับสโมสร ก็เริ่มเริ่มต้นในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ก็ดันไปหัวร้อนนะฮะ เอาหัวไปโขกเขาซะนี่นะครับแล้วโดนใบแดงโดนแบนไปสามนัดนะครับ หลังจากนั้นก็ฟอร์มแกว่งไว้เลยนะครับกำลังจะเริ่มมาดีๆนะครับ ทีมที่กำลังจะแบบใส่แท็กติกตรงไปที่เป็นดาร์วินนูนเยสนะครับ เป็นกองหน้านะครับ ในตำแหน่งปีกซ้ายแล้วก็หุบเข้ามาตรงกลางนะครับ เป็นนั้นต้องพังล้มคืนไปเพราะตอนนั้นหลุยส์ดีอาร์ตก็ยังบาดเจ็บอยู่ด้วยนะครับเอ่อตามสถิติแล้วนะครับ ทางด้านดาร์วินนูนเยสนะครับ ลงสนามในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลงไปห้านัดนะครับ เป็นตัวจริงห้านัดด้วยนะฮะแล้วก็ยิงไปได้ถึงสี่ประตูนะครับ แล้วก็ทำแอสซิสต์ไปสามครั้งนะครับ ส่วนยูโรป้าลีกนะครับ ก็ลงสนามนะครับไปสามครั้งนะฮะยิงได้สองประตูแล้วก็มีกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับ ส่วนลีกคัพนะครับ ลงไป เป็นตัวสำรองนะครับสองนัดก็ยิงไปหนึ่งประตูนะครับรวมเป็นเสร็จนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะทางด้านดาร์วินนูนเยสนะครับลงไปให้กับลิเวอร์พูลทั้งหมดสิบแปดนัดนะครับยิงไปเจ็ดประตูนะฮะ ส่วน มาดูนะครับ สถิติในในโซนต่างๆของทางด้านดาร์วินนูนเยสนะครับนะเอ่อก็ดูแล้วนะครับถ้าอยู่ในกรอบกรอบเขตโทษเนี่ย เขาจะสามารถทำได้ดีนะครับแต่ว่าในวันที่เจอกับลูตันตาไอ้ลูตันทาวเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาดูผิดพลาดไปหมดดูอย่างลูกที่ซาร่าหม่งตั้งชงมาให้นะแล้วก็จบสกอร์ไม่ได้นะครับแปรข้ามคานยิงข้ามคานไปซะอย่างนั้นนะฮะถ้าเป็นเฮียนี่ปั่นกระเจียวให้แข็งแทงแล้วยังเข้าเลยนะครับจริงๆเออแต่ดูโดยรวมนะครับโดยรวมแล้วนะครับฤดูกาลนี้นะครับทางด้าน ดาร์วินนูนเยสนะครับพัฒนาจากฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะครับสิบแปดนัดยิงไปเจ็ดประตูกับสี่แอสซิสต์เนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับนะถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกเนี่ยห้านัดลงยิงลงลงไปห้านัดยิงไปสี่ประตูเนี่ยกับอีกสามแอสซิสต์เนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมตลอดเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วนะครับเป็นนักเตะที่มีความอันตรายแล้วก็ดูจะครบเครื่องนะครับถ้าให้ติติงนิดหน่อยก็คือเรื่องความมั่นใจและก็การตัดสินใจนะครับแล้วก็ความสม่ำเสมอ รวมไปถึงสมาธิของดาร์วินนูนเยสด้วยถ้า วันนั้นมาครบทุกอย่างรับรองครับดาร์วินนูนเยสเป็นนักเตะที่อันตรายที่สุดของลิเวอร์พูลก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับอ่าเนี่ยแหละครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปนะครับว่าในความคิดของเฮียเนี่ยใครที่จะเหมาะในการที่จะเป็นกองหน้าตัวเป้ามากที่สุดละกัน มาถึงคนที่สองนะครับโกดี้กักโปนะฮะอ่าลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับแปดนัดนะครับลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแปดนัดเป็นตัวจริงไปทั้งหมดหกนัดนะครับนะก็ยิงไปทั้งหมดสี่ประตูนะครับแล้วก็ยังไม่มีแอสซิสต์นะครับก็มีหนึ่งแอสซิสต์ในการเล่น ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับมีหนึ่งแอสซิสต์นะครับ โกดี้กักโปเนี่ยเป็นนักเตะเนเธอร์แลนด์นะครับก็อายุอานามก็ยี่สิบสี่ปีเท่ากันกับดาร์วินนูนเยสเลยนะฮะ แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ ค่อนข้างดีนะครับได้ค่อนข้างดีแล้วก็ฤดูกาลนี้ก็มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ได้มาเคาะสนิมช่วงแรกๆก็ทำผลงานได้ดีนะครับเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีแล้วก็สามารถ เอาตัวรอดได้นะครับทักษะดีนะครับยิงบอลดีนะครับเราจะเห็นเขาทำแบบนี้ได้บ่อยๆในการในในการเล่นให้กับทีมชาตินะครับจะดูได้จากฟุตบอลโลกในปีที่ผ่านมานะครับเขาสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับการเลี้ยงฝ่าตะลุยเข้าไปนะครับแล้วก็ ทำด้วยตัวเองก็ได้นะฮะโดยที่ไม่ต้องมีใครส่งแต่ว่าณตอนนี้ที่กักโปได้ประตูเนี่ยมีประตูจากการ tap in ง่ายๆหรือว่าการหาจังหวะพื้นที่ง่ายแล้วก็เข้าทำประตูได้แบบไม่ค่อยยากเย็นแล้วก็มีการยิงที่เฉียบคมนะครับจากการที่ยิงตอนนั้นแล้วยิงแล้วเจ็บเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยิงที่ชาญฉลาดแต่ว่าก็ทำให้ตัวเองบาดเจ็บไปหน่อยนะครับเพราะว่าไปฝืนฝืนธรรมชาติไปนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้เริ่มกลับมาเนี่ยเริ่มมีบทบาทเริ่มมีเอ่อเริ่มมีความฟิตเพิ่มมากขึ้นนะครับกักโปก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะสามารถยืนเป็นหน้าเป้าได้นะครับนะในความคิด แล้วก็ตอนนี้ในตำแหน่งที่เขาเล่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าต่ำแล้วพาบอลขึ้นไปในแดนหน้านะครับก็ประมาณนี้ของโกดี้กักโปนะครับตอนนี้ก็ทำไปทั้งสิ้น <coughs> สี่ ประตูนะครับนะมีหนึ่งแอสซิสต์นะครับแล้วก็มาถึงกองหน้าตัวเก่าของเรานะครับกองหน้าตัวเก่าของเราเนี่ยดิโก้โจต้านะฮะก็ตอนอายุอานามก็ตอนนี้ก็ยี่สิบหกปีนะครับอ่าก็เป็นทีมชาติโปรตุเกสนะครับ เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์นะครับเล่นได้ทั้งกองหน้านะครับดิโก้โจต้าเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยว่าเป็นนักเตะที่พรสวรรค์ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นนักเตะที่อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับมีความสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดประมาณนี้ครับก็ถ้าไปเป็นนักเตะต่างชาติไปไปเป็นนักเตะในยุโรปแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นนักเตะที่ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าดิโก้โจต้าเนี่ยก็จะมีความสามารถในการที่พาบอล ไปข้างหน้าการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้การยิงบอลที่ คู่แข่งคาดไม่ถึงแล้วก็ที่สำคัญมีทีเด็ดที่ลูกโหม่งด้วยนะครับเป็นนักเตะที่หาพื้นที่แล้วก็การจัด positioning หรือว่าจัด ระเบียบร่างกายเนี่ยในเวลาการการเทคขึ้นโหม่งเนี่ยเป็นนักเตะที่สามารถทำได้ดีนะครับนะจะดูได้จากตอนที่เขาอยู่กับวูฟนะฮะแล้วก็ย้ายมาอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ย จะเห็นได้เลยนะครับว่า หลายครั้งนะครับที่เขาสามารถ โหม่งเอาชนะกองหลังของคู่ต่อสู้ได้โดยที่แบบว่า ทุกคนคาดไม่ถึงนะครับแล้วก็โหม่งได้แบบเฉียบคมด้วยนะครับลูกยิงก็ยิงได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนะเป็นนักเตะที่ถนัดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น ทางด้านกองหลังหรือว่าผู้รักษาประตูเนี่ยไม่สามารถที่จะคาดเดาได้นะครับว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนนะครับเขาสามารถสร้างความอันตรายได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าตามสถิติแล้วเนี่ยในพรีเมียร์ลีกนะครับได้ลงเล่นเป็นได้ลงเล่นทั้งหมดเนี่ยหกนัดนะครับเป็นตัวจริงไปสี่นัดนะครับทำไปสามประตูนะครับ ในพรีเมียร์ลีกนี่นะครับยังไม่ได้แอสซิสต์นะฮะทำประตูได้อย่างเดียวนะแล้วก็ในลีกคัพนะครับลงไปหนึ่งนัดทำได้หนึ่งประตูนะครับแล้วก็ยูโรป้าลีกก็ลงไปสองนัดก็ทำได้สองประตูรวมทั้งสิ้นแล้วนะครับ ก็เป็นยิงได้ทั้งหมดเนี่ยสามประตูนะครับแต่ยังไม่มีแอสซิสต์เลยนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ส่วนความอันตรายของเขานะครับก็อย่างที่เฮียบอกนะครับในกรอบเขตโทษเนี่ย ทั้ง สิบแปด หลาหรือว่า หก หลาเนี่ย เขาจะมีความอันตรายมากๆเลยนะครับนะเพราะว่าหาจังหวะและสอดแทรกเข้าไปทำอันตรายคู่ต่อสู้แล้วก็จังหวะที่เข้าไปทำประตูเนี่ยเป็นอะไรที่คาดเดาได้ยากนะครับลงสนามให้ลิเวอร์พูลไป เก้า นัดนะครับก็ทำประตูได้ หก ประตูนะฮะก็ถือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับนะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เหมาะที่จะเป็นกองหน้าตัวเป้าได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องหยิบยกมานะครับตำแหน่งนี้นะครับนั่นก็คือกองหน้าตัวเก๋าสุดของเราแล้วนะฮะโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับอายุอานามก็สามสิบเอ็ดปีไปแล้วนะครับเป็นกัปตันทีมชาติอ่าอียิปต์ด้วยนะฮะความสูงเนี่ยสูงเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยความเร็วความคล่องตัวนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่ถนัดทางเท้าซ้ายนะครับแต่ว่าเล่นทางด้านปีกขวาได้ดีนะครับแต่บางครั้งนะครับก็ถูกเจเกนคล็อปนะครับจับเข้ามาเป็นกองหน้าตัวเป้าก็สามารถทำได้ดีนะครับเฮียจะบอกว่าทำไมถึงต้องเอาโมฮัมเหม็ดซาล่ามาเป็นหน้าเป้านะครับถ้าโมซาล่าเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับณตอนนี้ณในเวลาเนี้ยการที่จะให้เข้าไปกระชากแลกเลื้อยอ่าริมเส้นเนี่ยดูแล้วนะครับเหมือนจะ โดนจับทางได้แล้วก็ความเร็วของเขาก็ลดลงนะครับแต่ความแข็งแกร่งนะครับของโมซาล่าเนี่ย ถือว่าเกณฑ์ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับในด้านร่างกายนะครับถือว่าใช้ได้เลย ถ้าจับมาเล่นในเป็นในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยกองหน้าตัวเป้าเนี่ยสามารถพักบอลแล้วก็ถ่ายบอลให้เพื่อนได้ โดยเฉพาะการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วครับฤดูกาลนี้นะครับโมซาล่าเนี่ยสี่แอสซิสต์แล้วนะครับนะแล้วก็ยิงในพรีเมียร์ลีกไปแปดนัด แปดลูกนะครับจากสิบเอ็ดนัดนะครับยูโรป้าลีกนะครับยิงไปสองนะครับโดยการที่เป็นตัวจริงหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เป็นตัวสำรอง สองครั้งนะครับก็ลงไปสามนัดเนี่ยก็ยิงไปสองประตูนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วการที่เขาสามารถจะเป็นกองหน้าตัวเป้าได้และเป็นทางเลือกของเราได้เนี่ยเป็นอีกทางหนึ่งนะครับในการที่เทนคล็อปจะสลับสับเปลี่ยนนะครับแผนการเล่นแล้วก็บทบาทนะครับแม้ว่าซาร่าในฤดูกาลนี้จะยิงไม่ได้แต่ก็ยิงไปถึงสิบประตูแล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะครับรวมทุกรายการถ้าพรีเมียร์ลีกก็แปดประตูเข้าไปแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าการสังหารประตูของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าคมแม้ว่าส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นลูกโทษแต่ว่าณตอนนี้โมซาร่าเนี่ย มีความอันตรายมากที่สุดเลยตอนที่อยู่ในกรอบเขตโทษนะครับจะเห็นได้ว่าที่เฮียยกมาเนี่ยคือคนที่อยู่ในกรอบเขตโทษและอันตรายทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นโมซาร่าก็ดีนูนเยสก็ดีโคดี้กักโปก็ดีดีโก้โจต้าก็ดีมีคุณสมบัติครบนะครับที่จะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับเราในยามที่เราต้องการสกอร์นะครับเพราะฉะนั้นพอมาถึงณตอนนี้ถ้าให้ความคิดเห็นของเฮียนะครับว่าใครที่จะเหมาะมากที่สุดนะครับในการเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับด้วยประสบการณ์วัดด้วยที่ประสบการณ์นะครับความสามารถ แล้วก็ดูสถิตินะครับ เฮียยังมองว่า โมฮัมเหม็ดซาล่าห์นะครับมีความเหมาะสมที่จะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับเพราะว่าอย่างที่เฮียบอกนะฮะการที่โมซาล่าห์เนี่ยมาในฤดูกาลนี้โมฮัมเหม็ดซาล่าห์สามารถพักบอลได้และไม่ห่วงบอลเท่าไหร่สามารถถ่ายบอลมาให้เพื่อนได้แล้วก็วิ่งไปหาตำแหน่งในตัวเองที่ ได้เปรียบคู่ต่อสู้แล้วสามารถยิงบอลได้แล้วการจบสกอร์ของโมซาล่าห์ถ้าเทียบกับทางด้าน สามคนที่ผ่านมาเนี่ยทั้งดาร์วินนูนเยสโคดี้กักโปดีโก้โจต้าเฮียก็ยังมองว่าโมซาล่าห์ยังมีโอกาสที่จบสกอร์ได้คมมากกว่านะครับในเฉพาะในกรอบเขตโทษนะเอาในกรอบเขตโทษโมซาล่าห์ไม่ค่อยพลาดนะครับเฮียก็ยังมองว่าโมซาล่าห์ยังมีความสำคัญกับลิเวอร์พูลอยู่เสมอนะครับถ้าเอาเฉพาะในฤดูกาลนี้แล้วกันนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าฤดูกาลหน้าโมซาล่าห์จะอยู่กับเราหรือเปล่านะครับส่วนรองลงมานะครับอีกคนหนึ่งนะครับดิโก้โจต้านะครับก็เหมาะที่จะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าอีกคนหนึ่งอันดับสามเฮียมองว่าโคดี้กักโปนะครับเหมาะที่จะเป็นคนเล่นกองหน้าตัวเป้าคอยค้ำคอยพาบอลไปส่วนดาร์วินนูนเยสนะครับก็เฮียก็ยังมองว่าเป็นนักเตะที่อันตรายอยู่ตลอดเวลานะครับแต่เขาเพียงแต่ขาดว่าเขาเนี่ยขาดเพียงเพียงแค่ความสม่ำเสมอความคงเส้นคงวาแล้วก็การยิงบอลที่ การยิงบอลของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการยิงบอลที่เฉียบคมนะครับรุนแรงนะครับแต่มันมักจะไม่ค่อยเข้าเป้านะครับหรือเข้าเป้าก็จะไม่ค่อยห่างตัวผู้รักษาประตูสักเท่าไหร่เอาง่ายๆก็คือการยิงบอลที่ยังหวังผลได้น้อยนะครับจากเทียบจากโอกาสนะเทียบจากโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าดาร์วินนูนเยสไม่เก่งนะดาร์วินนูนเยสเก่งนะครับแต่ว่าโอกาสเขาเยอะมากแต่เขาทำประตูได้เพียงแค่ ถ้าในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ทำไปได้เพียงแค่สี่ประตูจากเทียบจากโอกาสอย่างวันที่เจอลูตันไม่ต้องเทียบกับลูตันนะเอาแค่ถ้าลูตันอย่างเดียวเนี่ยเจ็ดครั้งนะไม่ได้สกอร์เลยถ้าไปเทียบกับนัดอื่นๆไปดูได้นะครับว่าโอกาสของดาร์วินนูนเยสที่ควรจะเป็นประตูเนี่ยในหนึ่งนัดเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าถึงหกครั้งนะครับที่มีโอกาสแล้วต้องเป็นประตูเนี่ยแต่สุดท้ายก็ในพรีเมียร์ลีกทำได้เพียงแค่สี่ประตูเท่านั้นเองส่วนโมซาล่าห์นะครับอย่างอย่างที่เฮียบอกว่าทำไมถึงเหมาะที่จะเป็นมากกว่าดาร์วินนูนเยสนะครับเพราะว่าการที่ซาร่าเนี่ยขนาดไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าเล่นทางขวาก็ยังสามารถเข้ามาทำประตูได้แล้วก็การจบสกอร์เขาคมกว่านะครับเฮียยังมองว่าโมฮัมเหม็ดซาล่าห์นะครับไล่ไล่เลยครับอันดับหนึ่งเฮียคิดว่าน่าจะเป็นโมซาล่าห์แม้จะไม่ถนัดยังอยู่ในตำแหน่งที่จบคมกว่านะครับตามมาด้วยดีโก้โจต้านะครับแล้วก็โกดี้กักโปแม้จะยิงได้น้อยนะครับเพราะว่าเขาลงสนามน้อยแต่ว่าเฮียเชื่อว่าแน่นอนครับการเล่นบอลของกักโปฉลาดแล้วก็ยิงบอลได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยส่วนดาร์วินนูนเยสก็ตามที่เห็นนะฮะต้องปรับปรุงอีกเยอะนะครับอันดับหนึ่งในใจของเฮียเลยนะครับขอให้เป็นบังโมนะครับยืนหน้าเป้าแต่ไปยืนทางด้านขวามันตอนนี้อาจจะต้องมองหาว่าใครจะไปยืนแทนเขาแล้วนะครับเพราะว่าไม่แน่แล้วนะครับว่าฤดูกาลหน้าอาจจะไม่มีบังโม ให้เราได้ดูในสนามแอนฟิลด์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะหาใครที่ไปเล่นแทนโมฮัมเหม็ดซาล่าห์ในตำแหน่งปีกขวานะครับ แล้วก็เอาลองเอาโมซาล่าห์มาเล่นเป็นหน้าเป้าดูบ้างนะครับ หรือจะสลับกันให้ดาร์วินนูนเยสไปเล่นทางด้านขวานะครับนะแล้วก็ลองสลับกันดูได้นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ในส่วนตัวแล้วเฮียก็รับฟังความเห็นของทุกคนนะฮะแล้วเฮียก็แสดงความคิดเห็นเฉพาะแค่ของเฮียคนเดียวนะครับ แต่เฮียก็ยังอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาคุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกับทางด้านตูรุตนะครับในวันพฤหัสก็เดี๋ยวมาคุยกันใหม่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเฮียก็จะพูดถึงในตำแหน่งกองกลางนะครับนะครับแล้วเราก็จะมาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เฮียก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนลากันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับมาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เฮียขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ